สวัสดีค่ะ สมคิดดีวันนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดนครสวรรค์สาขาริมปิงนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถยนต์ใหม่นะคะ ของคุณสุพจน์คงเกิดนะคะ สวัสดีคุณสุพจน์คงเกิดคงเกิดด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าคุณสุพจน์รู้สึกอย่างไรคะที่รู้สึกไงกับรถยนต์ฟอร์ดของเราคะ
ฟอร์ดผมก็ คือ ตามหลักจริงผมก็ผมก็ชอบเป็นส่วนตัวนะครับชอบเป็นส่วนตัวครับชอบเป็นส่วนตัวแล้วก็เห็นเห็นโปรดี
ชอบเป็นส่วนตัว โปรดี
อ่าโปรเยอะ
โปรดีโปรเยอะ
ก็สุโขทัยก็มีครับแต่ชอบ
สุโขทัยก็
ชอบ
เสียงสวยว่างั้นเถอะ
สาขานี้ครับ อันนี้ก็มีส่วนครับ
อันนี้ก็มีส่วนเนาะ <laughs> ไม่ใช่หนูล้อเล่นก็คืออ่าตัดสินใจยังไงถึงมาซื้อรถกับ
<laughs> ครับ ครับ
หนูคะ
ก็ อย่างอย่างหนูอะคุยเป็นกันเองไม่ใช่ไม่ไม่มีเหลี่ยมนอกเหลี่ยมในพูดง่าย
ไม่มีเหลี่ยม
<laughs> ไม่มีเหลี่ยม
หน้ากลมอยู่ค่ะหน้าไม่เหลี่ยมนะ
ครับครับ
<laughs>
<laughs> พูดตรงดีอ่าพูดตรงดี
พูดตรงนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คุณสุพจน์มาจากเอ่อสุจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ
จังหวัดสุโขทัยครับ
ขับรถมารับรถใหม่ของเราวันนี้นะคะ
ครับ
เอ่อคุณสุคุณสุพจน์คะโชว์รูมเนี่ยจัดเตรียมรถ ไว้ให้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
อุปกรณ์ครบถ้วนไหมคะ
ครับครบถ้วนครับครบถ้วนการแต่งการอะไรเงี้ย
ครบเนาะ
ถ้าเขาครบครับ
ขอบพระคุณคุณสุพจน์มากเลยนะคะ
ครับผม
ยัง แนะนำลูกค้ามาให้หนูอีกหลายๆคนเลยเนาะหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณ
ครับครับครับ